หนึ่งชั่วโมง หมักตากหนึ่งชั่วโมง ตากให้หนึ่งชั่วโมงนะ อย่าตากเยอะกว่านี้ มา เสร็จแล้วอร่อย ถ้าชอบเค็มแนะนำให้เติมเกลือเป็นหนึ่งช้อนชานะ อร่อยมาก ไปลองทำดู ค่ะ หมูเนื้อแดง วันนี้เราใช้หมูเนื้อแดงประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ไม่ขาดไม่เกินประมาณนั้น หนึ่งกิโล ล้างน้ำทำความสะอาด หมูส่วนนี้เป็นหมูส่วนไหล่หมูนะคะ จะไหล่หมูก็ได้ สะโพกก็ได้ หรือว่าสันนอกก็ได้ วันนี้เราจะไม่ใช้หมูสามชั้นนะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ไปหั่นนะคะ หั่นชิ้นไม่ต้องบางมาก ถ้าชอบแบบ
เอ้ยแล้วคุณทำไมวะ
เคี้ยวจึกๆเหนียวๆหน่อยก็หั่นตามเส้นยาวของหมูนะคะ แต่ไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบอยากจะเคี้ยวให้ง่ายๆ
บวแดงดิ
ไม่เป็นเส้นนะ ก็หั่นตามขวางของเนื้อเส้น เส้นเนื้อ ลายเส้นเนื้อของหมูนะคะ มาค่ะ ก็ชิ้นประมาณนี้นะ หั่นจนกว่าจะหมดนะคะ ลองดู เราจะไม่หั่นบางมากนะ บางมาก หมูก็จะไม่นุ่มเนาะ พอหั่นเสร็จแล้ว นี่
แดงออก
ต่อไปเราก็จะมาหมักเครื่องนะคะ เครื่องที่เราใส่ก็มีรสดีหนึ่งช้อนชา
หึ
เครื่อง เครื่องปรุงในบ้านเรานี่แหละง่ายๆ
แล้วจะ
สูตรลับมี นี่สูตรลับของเราน้ำตาลทราย
ไอ้ ไม่เชื่อใจ
น้ำตาลทรายสองช้อนชาใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายนี่ช่วยให้หมูนุ่มนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็ เอาไม่ใช่ เกลือก่อนค่ะ เกลือก่อนค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา ส่วนมาก็นี่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เพื่อปรุงรสให้หอมนัวขึ้นไปอีกนิดนึง ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งทัพพี คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้เราคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันก่อน
ถ้าเล่นกัน
คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลเขาที่เป็นเม็ดๆอะละลาย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปหาตะแกรงตะกร้า หรือใครมีที่ตากดีกว่านี้ก็ตามสบายแล้วแต่เลยนะคะ นี่เราก็ใช้ตะกร้าเอา ง่ายๆ สบายๆ ล้างให้สะอาดนะตะกร้า เผื่อบางทีวางไว้นานแล้วขี้ฝุ่นเกาะ เขี่ยกระจายกระจายกระจายหน่อย ให้เขาบางๆลงสักนิดนึง
มีปอกมะม่วงอ่ะ
สูตรนี้นะ บ้านเราพอดีช่วงนี้แดดจัดมาก ชั่วโมงเดียวจบ หาที่ตากกันเลยจ้ะ ไป ไม่รู้กี่องศาไม่ได้วัดนะ <laughs> ร้อนมาก เสร็จแล้ว เราก็จะไปเอามา ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ไปเอามาทอดกันจ้า นี่ค่ะ ไปตั้งน้ำมันกันเลย น้ำมันร้อนจัดก่อนนะคะ เปิดน้ำมันเปิดไฟ ใส่น้ำมันเปิดไฟร้อนจัดนะ ตอนที่เอาลงไปนะ นี่ ถ้าเราหมักแบบนี้นะ น้ำมันเขาจะไม่กระเด็นนะ ถ้าไปตากแดดสักแป๊บหนึ่ง น้ำมันจะไม่กระเด็น ถ้าแนะนำถ้าบ้านไหนแดดไม่จัดก็ตากสักสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมง ทอดจนสีเหลืองขนาดนี้กำลังดีเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปชิมกัน ถ้าใครทำแล้ว รสชาติเป็นยังไงก็บอกกันด้วยนะคะ
มาหมูทอดเราเสร็จแล้ว ร้อนหน่อยเหงื่อ นี่ หนึ่งชั่วโมง หมักตากหนึ่งชั่วโมง ตากให้หนึ่งชั่วโมงนะ อย่าตากเยอะกว่านี้ มา เสร็จแล้วอร่อย ถ้าชอบเค็มแนะนำให้เติมเกลือเป็นหนึ่งช้อนชานะ อร่อยมาก ไปลองทำดู